กัญชาและการให้ยาเคมีบำบัด ดร.ลินดา ปาร์เกอร์ ประธานวิจัยด้านประสาทวิทยาของมหาวิทยาลัยในแคนาดา กล่าวกับนิตยสารวินเซอร์ในบทความเรื่อง กัญชาในการลดอาการข้างเคียงของการให้เคมีบำบัดได้ ในกลุ่มคนไข้บางกลุ่ม ยาแก้อาเจียนไม่มีประสิทธิภาพในการรักษาการคลื่นไส้อาเจียนของผู้ป่วยที่ให้เคมีบำบัดได้ แคนนาบินอยด์เป็นส่วนประกอบสำคัญของแคนนาบิสและอนุพันธ์ของแคนนาบิสซาติวามีฤทธิ์บรรเทาอาการในผู้ป่วยมะเร็งในการป้องกันอาการคลื่นไส้อาเจียนและลดความเจ็บปวด กระตุ้นความอยากอาหาร นอกจากนี้สารประกอบเหล่านี้ยังสามารถยับยั้งการเติบโตของเซลล์เนื้องอกในการเพาะเลี้ยงและแบบจำลองของสัตว์โดยปรับวิถีการส่งสัญญาณของเซลล์ที่สำคัญ สารแคนนาบินอยด์มักจะทนต่อการให้ยาเคมีบำบัดได้ดี และไม่ก่อให้เกิดผลกระทบที่เป็นพิษโดยทั่วไปของเคมีบำบัดแบบเดิม รายงานของสถาบันแพทย์แห่งสหรัฐอเมริกา กล่าวว่าผู้ป่วยเคมีบำบัดส่วนใหญ่ต้องการใช้กัญชาหรือ THC เป็นยาแก้อาเจียน เพราะอาจไม่ตอบสนองต่อการใช้ยาเคมีต้านการอาเจียน เมื่อเปรียบเทียบแล้วสารประกอบจากแคนนาบินอยด์อาจช่วยต้านอาเจียนได้ดีกว่า เป้าหมายของยาแก้อาเจียนเพื่อป้องกันอาการคลื่นไส้อาเจียน ดังนั้นยาแก้อาเจียนมักได้รับก่อนการให้เคมีบำบัด ยาเม็ดเป็นรูปแบบที่มีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามในผู้ป่วยที่มีอาการคลื่นไส้อาเจียนรุนแรงอยู่แล้ว ยาเม็ดแก้คลื่นไส้อาเจียนไม่ได้ผล เนื่องจากยากลำบากในการกลืนยาที่ลดลง ทำให้ยาออกฤทธิ์ช้า ดังนั้นทางเลือกในการสูดดมกัญชาจะสามารถดูดซึมได้ไวในร่างกายมากกว่าการกิน ระบบการส่งยาแคนนาบินอยด์และร่างกายสามารถออกฤทธิ์จากสารแคนนาบินอยด์ได้ดีกว่าแบบกิน และสามารถรักษาการคลื่นไส้อาเจียนจากเคมีบำบัดได้